ติดคอ นี่ภาษาเยอรมันเปิ้นฮ้องต้นมังโก้เนี่ยเจ้า นี่สีแดง สีแดงนี่นะ ซื้อมายังสดอยู่เลยอะ ซื้อมาตั้งแต่วันเสาร์แล้วนั่นน่ะ บ่ได้เยียะกิ๋นน่ะ นี่มังโก้เขียว คล้ายๆ กับผักชอยก่อ เปิ้นฮ้องผักชอยก่อ ตางบ้านเฮา ภาษาจีนมันฮ้องผักชอยก่อ นี่มังโก้เขียว นี่ แล้วนี่มังโก้เหลือง ต้นละ 100 อะ สามต้น 350 อะ ต้นละ 100 ป๋ายอะ งามก่อ สุดยอดเลย แล้วนี่ต้น แล้วนี่หัวโคลาบี หัวโคลาบีเปิ้นก็กิ๋นใบมันเด้อ แต่เปิ้นกิ๋นใบอ่อน ฝรั่งเปิ้นกิ๋นใบอ่อน เฮานี่กิ๋นตึงแก่ตึงอ่อน เสียดายมัน บางคนเขาเด็ดขว้าง เฮาเนี่ยเอาอันตี้มีใบนักๆ นะ เอามาผัดเหมือนนั้น คะน้าเลย เอามาผัดนะ เหมือนผัดคะน้า สุดยอดเจ้า สุดยอด บักกล้วยเตดเจ้า กิ๋นข้าววันนี้ตวยกั๋นเจ้า มาเจ้า เช็ดมือก่อน กิ๋นข้าวปะละอ่อนน้อยนะ เลอะ นะ มา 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 มากิ๋น อันนี้ เปียะ อันนี้กำลัง ไอ้หัวใบโคลาบีนะนี่นะ ใบโคลาบีหนาบ หนาบน้ำมันกระเทียม แซ่บ รวนหมูสับกับข้าว ใส่น้ำห้าเข้าไป ใส่พริกป่นเข้าไป โชยุ น้ำมันกระเทียม นี่หอมเจียว รากหอมเจียว แค่นี้ก็หรูแล้วจ้า มังโก้สีแดง